สวัสดีค่ะทุกคนก็ ตอนนี้นะคะสอนก็มาเที่ยวโอเปร่าเฮาส์นะคะ พอดีได้กล้องมาใหม่เนาะสอนก็เลยมาลองถ่ายดูนะคะว่ากล้องตัวนี้จะตอบโจทย์สอนไหมนะคะ ก็จะบอกว่าดีงามมากๆนะคะ ทุกคนสำหรับแบบใครที่ชอบถ่ายวีดีโอถ่ายรูปนะคะ สอนแนะนำว่ากล้องตัวนี้คือโอเคมากๆเลยนะ นี่นะคะบรรยากาศก็ประมาณนี้ ตอนนี้ยังไม่มืดนะคะแต่ว่าก็ทุ่มครึ่งแล้วล่ะ แต่ว่า บรรยากาศก็ยังสว่างอยู่ อากาศเย็นนิดๆนะคะ เฮ้ย ทุกคนนะวันนี้อากาศดีมากๆเลยอ่ะ นี่นะคะเห็นโอเปร่าเฮาส์ไหมนี่นะคะ เฮ้ยคือจะบอกว่าใครที่มองหากล้องนะคะ สอนแนะนำว่า กล้องโซนี่ตัวนี้คือแบบ คือโอเคมากอะสอนรู้สึกว่าโอเคมากๆกับราคาที่เราต้องจ่ายนะคะ นี่นะคะ